โต๊ะเขียนหนังสือเขาค่ะเพื่อนๆดูที่น่ะ ทำไว้เกลี้ยงๆนะพอเขาเลิกเรียนมาลบ ตัวก็ขี้เหร่ฟันหลอเว้ย โมฟันหลอ แล้วแต่อารมณ์เขานะเนี่ยเขานึกอยากทำเขาก็ทำ สวยไม่พอขยันด้วย สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ไม่เลื่อนผ่านจ้า ช่วยชมคลิปให้หน่อยนะคะ ตัวเชื้อโรค กลับมาถึงบ้านในโลกไปหมดเลย บาย เสื้อวินตาก็แสนนึงนั่นน่ะ รกไปหมดเลย เออช่างมันลูกช่างมัน มาทำไปยาวไป เอาจัดไป จัดไปจัดจัดไป ขยันจังเลยเนาะ ตัวเชื้อโรค กลับมาถึงบ้านในรกไปหมดเลย อืมอืม อืม ไม่ได้บอกนะคะเพื่อนๆก็ทำเอง อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ๋อ โอ้โหดูเพื่อนๆดูว่าทำ อืม โต๊ะตัวเองก็รู้จักรักษาสิซื้อให้ตัวเชื้อโรค กลับมาถึงบ้านในรกไปหมดเลย ดูเก๊ะที่ไหน ไม่รู้มีแต่อะไรเก๊ะค่ะ รกไปหมดเลยอ้างยายว่าขี้เหร่นะ
อะไรฟันหนู
ไปแล้วอ่ะ ลื้อลื้อได้ทุกวี่ทุกวันไม่รู้อะไรรกไปหมดเลย หาที่นั่งเขียนหนังสือก็ไม่มีเลยเพื่อนๆเลยสวัสดีค่ะ ฟันหลอก็ขี้เหร่แล้ว
ที่เหลืออะไร อย่าฟันแท้หนูเข้าขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หลุด เดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นมาเอง
ก็ตอนนี้ อืมอืม อืม ไม่ได้บอกนะคะเพื่อนๆก็ทำเอง อืม อืมเพื่อนๆดูเขาทำที่ไหน อืมทำไว้เกลี้ยงๆนะพอเขาเลิกเรียนมาโลก ตัว สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ไม่เลื่อนผ่านจ้า ช่วยชมคลิปให้หน่อยนะคะ ไปแล้วอ่ะ ลื้อลื้อได้ทุกวี่ทุกวันไม่รู้อะไรโลกไปหมดเลย หาที่นั่งเขียนหนังสือก็ไม่มีเลยเพื่อนๆเลย แล้วแต่อารมณ์เขานะเนี่ยเขานึกอยากทำเขาก็ทำ สวยไม่พอขยันด้วย จัดไปจัดไป อย่าว่าขี้เหร่นะ
อะไรฟันหนูหลุด
อืมอืม อืม ไม่ได้บอกนะคะเพื่อนๆก็ทำเอง อืม ว้าวหลานใครวะเนี่ย โอ้ ฟันหล่อก็ขี้เหร่แล้ว
ขี้เหร่อะไรอย่าฟันแท้หลุดเข้าขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นมาเอง
อืม ก็ตอนนี้ ต้นขาดูที่น่ะ วันนี้เขาขยันเขาเก็บโต๊ะ โต๊ะเขียนหนังสือเขาค่ะเพื่อนๆดูที่น่ะ แล้วแต่อารมณ์เขานะเนี่ยเขานึกอยากทำเขาก็ทำ สวยไม่พอขยันด้วย เก็บได้วันเดียวแล้วก็โลกอีกค่ะ โต๊ะซื้อมาให้เขียนหนังสือแต่ว่าโลกไปหมดเลยจ้ะ จัดไปจัดไป ว้าวหลานใครวะเนี่ย โอ้ ไป
อะไรจับ
จัดบ้านไม่ได้หรอกเพื่อนๆเลยจัดแป๊บก็โลก ดีอยู่บ้านกลางวันเราฟันหล่อก็ขี้เหร่แล้ว
ขี้เหร่อะไรอย่าฟันแท้หลุดเข้าขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นมาเอง
ก็ตอนนี้ เสื้อวินตาก็แฝนนึงแล้วนะ โลกไปหมดเลย เออช่างมันลูกช่างมัน มาทำไปยาวไป เอาจัดไป จัดไปจัดจัดไป ขยันจังเลยเนาะ ดูเก๊ะที่นี่ ไม่รู้มีแต่อะไรเก๊ะค่ะ ลกไปหมดเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ้อ โอ้โหดูเพื่อนๆดูว่าทำ อืม โต๊ะตัวเองก็รู้จักรักษาสิซื้อให้ของเล่นเขาอ่ะ ไม่รู้อะไรต่ออะไรลกไปหมดเลย
อะไรจับ
จัดบ้านไม่ได้หรอกเพื่อนๆเลยจัดแป๊บโลก ดีอยู่บ้านกลางวันเรา สวัสดีค่ะ ว้าวหลานใครวะเนี่ย โอ้ แล้วแต่อารมณ์เขานะเนี่ยเขานึกอยากทำเขาก็ทำ สวยไม่พอขยันด้วย
อะไรจับ
จัดบ้านไม่ได้หรอกเพื่อนๆเลยจัดแป๊บโลก ดีอยู่บ้านกลางวันเราเลยนะเนี่ยโอ้โห สวยเปล่าเนี่ย สวยเปล่า สวยหรือขี้เหร่ ขี้เหร่แล้วของเล่นเขาอ่ะ
สวย
ไม่รู้อะไรต่ออะไรรกไปหมดเลย เพื่อนขาดูที่น่ะ วันนี้เขาขยันเขาเก็บโต๊ะ โต๊ะเขียนหนังสือเขาค่ะเพื่อนๆดูที่น่ะ สวัสดีค่ะ ดูเก๊ะที่นี่ ไม่รู้มีแต่อะไรเก๊ะเขา รกไปหมดเลยก็ขี้เหร่ฟันหลอเว้ย มองฟันหลอ เฮ้ย เสื้อวินตาก็แฝนนึงนั่นน่ะ รกไปหมดเลย เออช่างมันลูกช่างมัน มาทำไปยาวไป เอาจัดไป จัดไปจัดจัดไปขยันจังเลยเนาะ ทำไว้เกลี้ยงๆนะพอเขาเลิกเรียนมาโลก ตัว แล้วแต่อารมณ์เขานะเนี่ยเขานึกอยากทำเขาก็ทำ สวยไม่พอขยันด้วย โอ้น่ารักจังเลย รู้อะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็ขี้เหร่ฟันหลอเว้ย มองฟันหลอ แล้วแต่อารมณ์เขานะเนี่ยเขานึกอยากทำเขาก็ทำ สวยไม่พอขยันด้วยของเล่นเขาอ่ะ ไม่รู้อะไรต่ออะไรรกไปหมดเลย เอาจัดไป จัดไปจัดจัดไปขยันจังเลยเนาะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ้อ โอ้โหดูเพื่อนๆดูก็ทำ อืม โต๊ะตัวเองก็รู้จักรักษาสิซื้อให้ตัวเชื้อโรค กลับมาถึงบ้านในรกไปหมดเลย แล้วแต่อารมณ์เขานะเนี่ยเขานึกอยากทำเขาก็ทำ สวยไม่พอขยันด้วยนะเนี่ย โอ้โห สวยเปล่าเนี่ย สวยเปล่า สวยหรือขี้เหร่ ขี้เหร่แล้วมั้ย
สวย
ว้าว หลานใครวะเนี่ย โอ้ เพื่อนๆดูเขาทำที่ไหน อือหือ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไม่เลื่อนผ่านจ้า ช่วยชมคลิปให้หน่อย